สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาเจอกันในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปปิดกล่องออนไลน์นะคะ นะ ดังนั้น อันนี้ก็จะเป็น คลิป สุดท้ายที่เราจะได้เจอกันนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆเป็นไงบ้างคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้เราจะสอบวิทยาศาสตร์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ นะเด็กๆเป็นไงทำกันได้หรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลายๆคนน่าจะทำคะแนนได้เต็มนะ อ่า มีมีใครที่ทำไม่ทันบ้าง มีไหมคะ อ่า ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ ทำกันในเวลาครบเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า ยังเหลือพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ซึ่งนักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบ นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำกันให้ดี ให้เรียบร้อย เพราะว่าพรุ่งนี้วันวันศุกร์นะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการทดสอบวิชาต่างๆ ดังนั้นนักเรียนตั้งใจนะคะ ดูว่ามีสอบวิชาอะไรบ้างนะคะ ทำให้ครบให้ทันเวลาให้ตรงเวลาแล้วกันนะคะ อ้าว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เจอกัน นะคะ เมื่อจบแล้วนักเรียนก็นะคะ เมื่อสอบเสร็จแล้วก็คือครบหมดแล้วเนี่ย ก็คือวันวันที่เราสอบ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ได้พักผ่อนแหละ นะคะ ให้เราอยู่บ้านดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ระมัดระวังนะคะ ในการดำเนินชีวิต เพราะว่า ตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ เราจะไปใช้แบบเดิมๆไม่ได้แล้ว ซึ่งนักเรียน รุ่นเราเนี่ย หนึ่งปีที่เราไม่ได้มาโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเห็นไหมการดำเนินชีวิตเราก็ ไม่เหมือนเดิมแล้ว การเรียนเราก็เรียนทางออนไลน์นะคะ ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองให้มาก นะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่นะคะ ซึ่ง เขาบอกว่าปลายเดือน นะ อันนี้เขาบอกนะจากข่าวที่ ที่เขา พูดกันวิจัยกันว่าอ้าวปลายของมีนา มันจะซาลงนะคะ คุณครูก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ หวังว่า เชื้อมันจะเบาบางลง แล้วปีหน้าปีการศึกษาหน้า พวกเราก็จะได้มาโรงเรียนนะคะ ต้องเป็นปีการศึกษาหน้าแล้ว เพราะปีนี้ปีที่เนี่ยที่นักเรียนอยู่ปสามเนี่ย เราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ คิดถึงนะ คุณครูที่ทุกคนเนี่ยคิดถึงนักเรียนอยากเจออยากพบ แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรผ่านไปหนึ่งปี เราไม่ได้เรียนกันเลย ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลยนะคะ ดังนั้น วิชาความรู้ที่นักเรียนได้รับจากคุณครู โดยผ่านทาง ออนไลน์นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สิ่งที่คุณครูได้มอบให้นะคะ นะ คุณครูไม่มีโอกาสได้ ได้สอนนักเรียนได้เจอตัวต่อตัว ไม่ได้เห็นลายมือ ไม่ได้ฟังน้ำเสียง ไม่ได้อะไรนักเรียน แต่หวังว่าช่วงเวลานั้นคงจะ ได้เป็นการฝึกฝนนักเรียนนะคะ ในการหาความรู้เพิ่มเติม นะคะ เพราะคุณครูพูดอยู่แล้วว่า เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ มันอาจจะมีผลดีนักเรียนได้ได้มีได้มีเวลาหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะ นะ ดังนั้น นักเรียนก็ ควรใส่ใจ ฝึกฝน นะ อย่างน้อยหนึ่งมีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะ รับผิดชอบด้วยตนเอง พ่อแม่อาจจะต้องทำงาน นักเรียนอาจจะเรียนด้วยตนเอง นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เชื่อใจเราได้ ให้คุณครูเชื่อใจเราได้ว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ นักเรียนก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ อันนี้คุณครูฝากไว้นะคะ สิ่งที่นักเรียน ได้รับ จาก เกิดเหตุการณ์แบบนี้นักเรียนจะได้รับ สิ่งดีๆนะคะ ในความ ไม่ดีของสถานการณ์นะคะ มันต้องมีดีบ้างนะ หนึ่ง ความรับผิดชอบ เราต้องมีความรับผิดชอบ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ออกไปไหนไหม ปิด ปิดใส่แมส ดูแลตัวเอง ล้างมืออะไรเนี่ย นี่คือ เราก็สามารถ ดูแลตัวเองแล้วก็ผ่าน วิกฤตนั้นมาได้ นะคะ หนึ่งปีนะ ในการเรียน ในการใช้ชีวิต นะคะ ดังนั้นต่อไปนักเรียนก็ ต้องทำให้ได้แล้วก็ได้ดีด้วยใช่ไหมคะ นะ เหตุการณ์มันเป็นยังไง เราก็ต้องปรับ ปรับตัว ให้พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยใช่ไหมคะอ่าถ้าถ้านักเรียนมีเวลานะคะนะเมื่อสอบเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราไปไหนไม่ได้บางทีน่ะโอ้จะไปไหนเราก็ต้องกลัวอะไรกลัวอาจจะติดเชื้ออะไรมาดังนั้นมีเวลาอยู่บ้านเราก็ใช้ใช้วิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาสศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้เรามีพื้นฐานที่ดีนะคะในการเรียนระดับชั้นต่อไปนะคะซึ่ง บางทีเราบอกว่าไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชไม่ได้สอนไม่ได้คอย เน้นย้ำเราแต่เราก็มีผลดีก็คือเราสามารถ หาความรู้เพิ่มเติมอ่ะเช่นเรียนเรื่องนี้ไปอ่ะคุณครูอาจจะถ้ามาที่โรงเรียนคุณครูอาจจะพูดไม่ได้เยอะไม่ได้มากเพราะอาจจะเป็นช่วงเวลาหรือวิชาเยอะแต่อย่างเงี้ยนักเรียนอ้าวเรียนนี้มาแล้วอยากรู้เพิ่มเติมนักเรียนก็เปิด เปิดค้นคว้า หาเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะดังนั้นเห็นไหมมันก็มีผลดีเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูก็จะมีนะ เมื่อคุณครูพูดนี้เสร็จแล้วคุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้กับนักเรียนนะคะ นะเป็นคลิปวิดีโอเสริมทักษะ ไว้ให้นักเรียนได้ได้เสริมความรู้นะคะ นะนักเรียนก็เปิดแล้วก็ลองทำดูนะคะหรือใครมีอยากจะดูเพิ่มเติมนักเรียนก็ไปเปิดเข้าไปดูอีกก็ได้แต่คุณครูจะมีฝากมาให้นักเรียนอาจจะเป็นคลิปหรือสองคลิปก็ดูกันแล้วกันนะคะดังนั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปนี้ไว้นะคะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ นะคะพบกันใหม่อาจจะพบกันตอนที่นักเรียนอยู่ชั้นป สี่ ก็ได้ แต่ก็มาทักมาทายกันได้นะคะ อ้าวคิดถึงนักเรียนทุกคน ไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ